โอ้ยลุกมาตำหยังเด้อีลุงนี่เนาะ
ตำมะพริกกระเทียมพี่น้อง อืม
ตำบักพริกกระเทียมให้ป้าพี่น้องให้เฮาสิเฮาสิเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่พาข้าว ตอนนี้ก็จักโมงเคยละตอนนี้
ตอนนี้บอกว่า
โดย
ตีห้าสิบนาที
อืม
สบายดีพี่น้อง
ซุเฮาก็ตื่นก่อนหน้านั้นอีกเนาะพี่น้อง
เอาตื่นตั้งแต่ตีสี่
แม่น
ปาดบ่ลุงเราเป็นคนลงมือเอง
ก่อนนี่เนาะ
ระวังโคกแตกเลย
ป้า ป้าตำแล้วป้าลอยแขน
ก่อยบ่
ให้ให้ป้านี่เบิ่งบ่
แม่นแล้วเนาะ
เบิ่งหาลุง
พอพี่คือยังเป็นโคโลคลีอยู่
เบิ่ง เออ อันคันเขาเจ้า ถามว่าไผเนาะตำก็สิบอกว่าบ่าวลุง อือ
บ่ลุงตามนะป้าเนาะ
อืมก็บ่ได้บอกแล้วว่าป้าเนาะ <laughs> ของป้ายกโคกให้แหละ
สบายดีป่ะลุง
น้องบ่ลุงเป็นคนตาม
เฮาลอยแขนพี่น้องมันสากมันหนักหนัก
แม่นมันนะ
แขนข้างนี่น่ะใช้งานเฮิงไปแล้วลอยได้ หากข้างนี่เฮามันลอยมันหนักเองข้างซักวัคซีนนี่มันลอยเลย นอนเต็งเฮิงไปยังลอยปวดปวด บรรยากาศ เช้าวัน พุธพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้พี่น้อง อ้ายน้องลูกหลานกะ มื้ออื่นพู้นพี่น้องเอ้ย
สวัสดีป่าลุง
มื้ออื่นเป็นมื้อ วันพฤหัสอาจสิ อ่าบรรยากาศก็สิหนาวแล้วก็
คนจะสลายหนึ่ง
คนก็สิหลายแล้วก็เวียกก็สิหลายสิสิสิพากันตื่นแต่เที่ยงคืนเพราะว่า สิมีการล้มงัวเด้พี่น้องงานอันนี้นะ พวกชายฉกรรจ์ก็ สิ มีงานเพิ่มเนาะ ก็คืนสองคืนผ่านมากะ ก็บ่มีเวียกหยังหลายเนาะแค่เขาเจ้าหมูเขาเจ้าก็สั่งเป็นโลมาเลยเนาะ <coughs> พู้ทางนั้นน่ะเบิดคืนสอดแจ้งพี่น้องบ่ได้นอน
ยังบ่ทันได้จะเฮ็ดแจ่วอยากซิม
อยากซิมแหละโอ้ยให้ป้าเฮ็ดแล้วก่อน
โลดเลยคันโตอย่างเผ็ด
พ่อ
เบิ่งเด้อลูกมันสวกใส่ตาเด้อ อีกจักหน่อยเฮ้ย เฮาบ่ได้ตำคือเฮาตำกินหมูกระทะเด้อเฮ้ยของหมูกระทะน่ะเพิ่นเห็นมันเป็นตอนคุลุคุโลอยู่อันนี้น่ะเฮ็ดพาข้าวเด้อเฮ้ย
โดย
ให้ยาพ่อเพิ่นสั่นให้แม่เฒ่าเพิ่นได้ซิมนำแล้วเฮ้ย <coughs> ฮ้วยโคกแตกเด้อเฮ้ย <laughs> ยังเบิ่งกล้าม เบิ่งกล้ามตัวนั้นเป็นมัดๆอยู่
ขางบ่แตกก้นหมูหรือเว้น
<laughs> <laughs> เขาไปซื้อโคกแล้วพอแห้งนะเนาะเว้ยเผื่อสิกลับมาอีก
ใครสิไปซื้อผักหอม
เออบ่ได้ไปเด้อหนาวๆนี่ อันสิแจ้งๆนั่นใส่ไผไปก็ไปโลดพวกผู้ชายขี่รถไวเขาสิเป็นซื้ออยู่บ่ละบาดนี่สู ซื้อหอม
เป็น
อืมอัน หอมเสริมก็เอาบ่หอมป้อหอมบั่ว
อืม
สามอย่างเท่านั้น
มีสลับซอยป่า
อืม
ลืม
โอ้ยจะแม่นคัก
รอซี่ เราอยู่ว่ารอซี่
แค่ ว่าได้แบบกูนะ
บ่ใบมะกรูดในอันน่ะคั้นบักหลายๆนี่ สิเป็นหม้อข้าวอันนี้พี่น้อง ข้างใน มันสิเป็นในเรือน เจ๊ดำก็เป็นคนแต่งพาข้าวเช้าเที่ยงแลงพี่น้องเอ้ย พาข้าวใส่
สบายดีพี่น้อง
หัวโลงศพให้แม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย
เขาห้องว่าพาเวน
พาเวร เป็นพุชา
มาเนี่ยปอกกับเวนให้กิน
เออ เออๆพาเวร ตอนหัวแลงลูกสาวข้อยนอนอยู่นี่กับเจ๊ดำกับเฒ่าแม่ พอดึกมาย้ายไปนอนนำแม่อยู่ทางพู้น พู้ น้องกฐิน อันนี้อีอีหมามินนี่อันนี้ เอ้า หลานกับมัน ชายกับป้า
สบายดีพี่น้อง
นั่งคุยกันกับแม่เฒ่า แม่เฒ่าก็ลุกมานั่งนำเอื้อย เอ้าเขาก็
ยังสิบเอ็ดคนได้พี่น้องบ้านนี้
ยังสิบเอ็ดก็ยังผู้เดียว
ลูกแม่เหลือสิบเอ็ดคน
ยังสิบเอ็ดน่ะนั่งผู้เดียว ลูกสิบสามคนซะบ่แม่
ลูกสิบสามคน
แต่กี้ว่าเหลือสองบ่
เกี่ยวเลยสอง
บัดนี้เหลือผู้เดียว เป็นลูกโทนนะบัด พู้นแหล้วมั่นยืนร้อย
อืม
อ่าร้อยปีพันปีพู้นแหล้ว
เรียนพอได้ พอได้เบิ่งลูกเบิ่งหลาน
<coughs> พู้นน่ะบักดำน้อย
หลานสาวยังว่าหันป้า เอาอีแม่ลงแล้วเจ้าสิจะมานอนประจำนำ
อืม นอนก็นอน
นอนเด้อ
บักหำอีร้อยออกมานอนนำ
ตื่นมาตื่นมากูก็เมื่อ ทำมาแล้วกูก็มา
ถ้าแม่น่ะเพิ่นย่างพี่น้องเอ้ยแข็งแรงมีแต่ย่างกับย่างออกกำลังกาย
ย่าง
ลูกหลานสิไปส่งโอ้ยสิให้ไปส่งบ่
น้องเตะกะ คันไปมืดแล้วเขาทำไปส่ง มันฝนตกเปื้อนนะเว้ยเขาจะไปส่งบ่ไปใส่กูย่างตัวตัวตัว
ใส่กูย่างขึ้นไปหาน้องสาวอยู่บ้านน้องแต้ค่ะ
นางมันเลยบ่บ่ขี่รถย่านย่านเขาพาลง
เบิ่งแยงปัวกันว่าสิเซาบ่สมมันลูกหลานเบิ่งเนาะคือว่าไผกะพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้มื้อเนาะ
เอา
ผู้อยู่ก็สู้ต่อ
ลงเขาพาลง เอาถอนกล้วยก็คือบ่ป่งเลย
มันใส่แม่ถอนน่ะ
ถอนกล้วยนี่นะคือเฮาสามี
เบิ่งเบิ่งหา
ปกติคันคันบ่เบิดอายุ
ในไสแม่ คือบ่เห็นมื้อนะเห็นกายก็ลวดมา คือบ่เห็น
มันลีเขาเบิดบ่
มัน
มันสิโป่งทางปลายบ่หรือทาง
มันป่งออกทั้งเมิดเธอเองเห็นของอีพ่อนะ
มันกระปุกออกทางปลาย
เองเห็นของอีพ่อเองเฮ้ยมัน
ห้องห้องลูกตัวน่ะป่งได้
ป่งออกทั้งเหงาทั้งปลาย อือ
ปกตินะคันคนบ่เบิดอายุนะมันป่ง
มันอยู่ในไสแม่
มันชองคืนมันยังบ่เห็น
บ่เห็นนะมันอยู่ในไสว่างใด เขาซ่อนว่างใด หึ เห็นบ่ล่อน ฮะ
ผู้เขาเอาลื่นไปทางนั้นบ่
มันลื่นอยู่เฮ้ย
มัน มันออกอยู่บ่
อืม
เพิ่นเบิด
แม่นแล้วนะ
มันหักมีแน่จะเป็นอยู่
แม่นแม่นแม่นมีแนว
ป่ง ป่งบ่หำ ป่งแล้ว
มีแนวมาอันนั้นนำเนาะอ้ายเนาะ
บ่แม่นสิได้ตายบ่แม่นสิได้ตายวันเกิด
ใช่อีออกมามันบ่โป่งเลยของมัน
ของของไผ
ของกูมันก็เบิดอายุ
ของอีใส่
โอ้เออใช่จ้ะ อืม
ใช่บ่โป่งเลย
น้อง เอื้อยแม่บ่าวดาวหรือน้องแม่บ่าวดาวแม่เอื้อยไสนะ
เอื่อย
เอื้อย
เอื้อยเนาะ
เอ้ยแก้มเฮาเลย
อืม
โอ้ยบ่ได้อยากเมื่อเข้ามานำเมื่อเฮา
ใช่
เฮาอยากอยู่นำเจ้า
ป่งเยอะตอนนี้ ถ้าแม่นป้านะอีแม่จะว่ายังเนาะ
ขาดไข่พอแห้ง
โอ้มันก็ มันเบิดอายุมันดิ
อืมแม่นแม่นอยู่
ถือว่าอะไรซั่นน่ะ
แม่น
ขาดไข่แล้วอยู่
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเอื้อยเพิ่นลงมานั่ง
เฮาก็อยากเมื่อเช้าก็อยากอยู่นำเจ้า
เผาน้องคอกมอก ลูกสาวก็เอาอีอีตุ๊กตาออกมานอนกอด ตุ้มโอมกวมหัว ไปลงเบิ่งด้านล่างก่อนพี่น้องเอ้ย ลงไปปรุงอ่าโขลกบักพริกก่อนเขาตำแล้วแล้วบ่จัก อันนี้น้องดีแท็ก
มากินเอาบาทเดียวนะ
น้องมอสอันนี้
นี่ถุงหนึ่ง อันนี้ไว้มืออื่น ปิดไว้
<coughs>
ไว้หั่นแหละ
อะไรกัน
ง่ายขนาดเรื่องแบ่งเบิดอ่ะ
ว้าว ต้มยำ
ต้มยำปลาเค็ง
ว้าวว้าวว้าวท่านผู้ชม
ไว้ไหนเนาะ
สีมือบะหมี่พี่น้องเป็นตาแซ่บ เฮ้ยตัวใช้เองปรุงบ่น้ำจิ้มนะหรือตัวสิปรุงเอง
เรียนหมด
ปรุงรส
เอาไปเบิ่งก่อน
ก็พอนะนะต้องบอก
โอ้ย
อื
<coughs>
ม
ลวกบ่ต้องลวกเฮิงปานใดก็ได้ลูกเพราะมันสุก สายนมๆปาดบักนาวให้ป้าไหมลูก สิใส่ครับเบิ่งดู
ใช่ถูกนะ
ปาดบักนาวค่ะ
พูดเมืองนาวเลย
นี่ไงคะ ปาดใส่จานละค่ะ ถ้าจะปรุงค่ะ อืม อีลุง อีลุงเห็ดแล้วโห นี่ก็สิเป็นหม้อข้าว โอ้ย สิข่วยแล้วนี่ ยังดูมากันนั่งเผาอยู่โหน้องโพสิ
สวัสดีพี่น้องสวัสดี
เฮ้ยตัวประหลักนอนใช่เมื่อคืนคือบ่เห็น
สวัสดี เอาหนูไปนอนนี่เลยทางเขา
หลุดแนมหาไอ้จอยว่ามันสิไปนอนนำบักกันมิดกับบักลูกน่ะบ่เห็น
ป้าเป็นหลักนอนอยู่ข้างหนูจักไปตอนใดเป็นหลักถ่ายรูปหนูเวลานอน
อีจอยน่ะ
อืม จะแม่นนั่งในใจดีค่ะพี่น้อง
<laughs> เผากันอีกได้นอนนำกันน่ะเผากันอีกได้พี่น้อง โม่
ได้บ่พาจังได้นี่ดีดี
ในซอยเบิ่งหา อันถ่ายแล้วน่ะส่งให้เจ้าของอีก
นี่
<laughs>
พี่น้อง
ตั้งแต่น่ะนอนนะข้างกันละเผากัน
เนาะเออ
ระวังเด้อมันเอาไปลงเพจ <laughs> เห็นบ่ปีน่ะ <coughs> เอ็งเอ็งก็นอนคือกันนอนนะแค่หม่องโต๊ะนอนนั่นแหละเฮ้ยไปแล้วนี่พอเฒ่าเสียหั่นแหละ นอนน่ะ นอนนอนกับมึงเนาะดำเนาะ พอเฒ่าเสียแหละนอนกับเจดำมันก็มาหลักถ่ายรูปส่งให้เองเบิ่งอ่ะมันประชงอิหยังให้กูเบิ่งจ่อยเบิ่งพ่อแม่นตัวเองนอนก็รออยู่โอ
แต่แมน้ซาดนะพี่น้อง
ยจ่อยเอ้ยวะ ผู้มันเห็นยังอยู่อ่ะนะนะ
บริษัทล่างปลาใช่ไหม
มันไม่ธรรมดานะอีจ่อย
ปลายังเฮ้ย
เอา
เนี่ย
ปลาอ่ะ
น่ะ
ปรากฏ
ฮะ
ปรากฏ
มันเจ็บอยู่เนาะจ้ะ
อืม
เป็นยังว่าปรากฏว่าคือปลายัง
มันเงินเอ้ยมันคือว่าเล่นโลสิน้ำคาราจะท้องแต่
เออ มึงมึงเล่นยังไงมึงเล่นยัง มากุ้งไก่
มาคลอก
มึงได้หรือมึงเสีย
เสียเงินสิบห้าพัน
ได้แน่กับเสียแน่เล่นแล้วจุ๊บพ้องมดเลย
อ้าว เออได้เนี่ยเสียแน่อะไรวะ
ไม่ยาก
ได้แน่เสียแน่น่ะเสียเบิดแล้วไปนอนว่าซั่น
อืมได้เนี่ยเสียแน่แล้วเสียเบิดพอวะ
อันบ่หมดบ่ยาได้
บอก
บ่คันคันบ่เบิดน่ะบ่นอนว่าซั่น
บ่นอน คันได้มาเห็นก็บ่นอน
ยิงจ่อยค่ะ
บ่ม่วนม่วนเด้อเฮ้ยเธอว่ะ
น้ำตาลอยู่ใช่วะ
กันนั้นหมดเงินบ่
อืม
อ่ะอย่างเลาะโฆษณาขี้แขวพี่น้องก็สิมาเฮ็ดซะก่อน ก่อนมันสิบ่แล้ว คันได้เว้าหลายๆได้อนี่ <laughs> อ่าทิ้งโทเฮ้ยเอ้ยสิโตเอาในออกให้เองแน่เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะเอาน้ำหนัก
เออ พอพอแล้วบ่ซ้ำนี่วะ บอกเอาพ่อซะก่อนเฮ้ยเออเอาในมันออกเลยเต็งสิบีบใส่ ซอยกันคนละไม้ละมือเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปั่นป่องกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดซอยๆกันจังแล้วไวๆ ท้องผ้าก็เริ่มอ่าเป็นสีแดงขึ้นมาแล้วพี่น้องก้อนเมฆขี้ผากำลังขึ้นมา เอาเฮ็ดน้ำจิ้มกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย เฮาก็ถ่ายบรรยากาศยามเช้าให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ยามเช้าตอนดึกดึกมืดมืด
สวัสดีป่าลุงฝากติดตามช่องน้องหลินเด้อป่าลุง
ฝากติดตามและรับชมช่องบ่ลุงนั่นเด้อปะลุง
โดย โดยปะลุงส่งน้องลุงเด้อปะลุงสบายดี